ยืดเยื้อเกินไปแล้วนะครับฉุนเลยสำหรับวิกเตอร์ เยโคเรสฉุนจัดที่ Sporting Lisbon เนี่ยเล่นเกมดึงนะครับ ดึงเกมจัดไม่ให้ย้ายทีมสักทีครับสื่ออย่างอาโบล่าครับสื่อของโปรตุเกสอ้างบอกว่าวิกเตอร์ เยโคเรสกองหน้าตัวเก่งของลิสบอนนะครับไม่พอใจอย่างมากที่สโมสรเนี่ยพยายามเล่นเกมดึงไม่ยอมปล่อยตัวเขาออกไปในตอนนี้สักทีปล่อยไปได้แล้วนะครับ โยโคเรสต้องการย้ายออกจาก Sporting ในซัมเมอร์นี้โดยมีอาร์นอลแล้วก็แมนยูแสดงความสนใจ อย่างไรก็ตามครับค่าตัวที่แพงลิบของโยโคเรสเนี่ยกำลังเป็นปัญหาเพราะดูเหมือนว่าสิงโตลิสบอนเนี่ยไม่ยอมลดค่าฉีกสัญญาง่ายๆครับแปดสิบสี่ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงจัดๆเลย รายงานก็บอกว่าตอนนี้วิกเตอร์โยโคเรสไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งกับสถานการณ์ของตัวเองโดยขู่ที่จะประท้วงและสัญญาว่าจะออกมาพูดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มีการระบุด้วยว่าหัวหอกทีมชาติสวีเดนอย่างโยโคเรสได้แสดงจุดยืนและความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจนไปให้บอร์ดบริหารสปอร์ติ้งรับทราบแล้วด้วยครับและพร้อมที่จะไม่ลงเล่นให้กับสโมสรอีกต่อไปถ้าหากว่ายังยืดเยื้อไม่ปล่อยให้ย้ายทีมแบบนี้นะ ถือว่าสถานการณ์กลายเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับเพราะว่าเคยคุยยังไงกับทางต้นสังกัดเนี่ยตอนนี้ ประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนรวมไปถึงต้นสังกัดไม่ไม่ไม่ทำตามที่เคยให้สัญญากับทางนักเตะนักเตะก็บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมผมจะออกมาพูดอะไรสักบางอย่างให้มันรู้แล้วรู้รอดกันเลยมันอาจจะถึงพูดแล้วอาจจะแบบแตกหักกับ Sporting Lisbon ไปเลยก็เป็นไปได้ นะก็ต้องรอดูครับเพราะว่าตอนนี้ถ้ายังชักช้าแบบนี้อยู่เนี่ย มีสิทธิ์ที่ แมนยูหรือว่าอาร์นอลเนี่ยต้องไปเบนหาเป้าหมายอื่นละเพราะว่ามันยืดเยื้อจริงๆแล้วราคาสูงไปแบบนี้ก็ไม่อยากจะซื้อก็ไม่อยากจะยื่น มันก็คลุมเครือจนถึงณเวลานี้ก็ไม่เห็นความชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ตา นะครับสำหรับสถานการณ์ของ วิกเตอร์โยโคเรสนะครับว่าจะจบแบบใดเนาะ ผมก็ถือว่าหลายคนนะอูโกเอกิติเก้นะโจนาธานเดวิดโอซิมเฮนเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้มีข่าวหมดนะครับ ออกหน้าไหนเดี๋ยวรอรอดูกันได้เลยออกหน้าไหนเดี๋ยวรอดูกันได้นะสถานการณ์ถือว่า น่าสนใจมากๆนะครับผม ไปดูข่าวสารของลามินยามาลแข้งไข่นุ้ยกันหน่อยครับไม่มีอะไรกันครับยามาลปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่นะครับไม่ได้ปลูกต้นรักกับสาวรุ่นพี่นะครับ ไปดูกันหน่อยเพราะว่ามันมีภาพหลุดที่ยามาลเนี่ย กำลังไป ขับสกีนะครับไปขับเขาเรียกอะไรที่มันวิ่งอยู่ในน้ำอ่ะ อันนั้นไปเล่นสกีแล้วผมก็เออพูดว่าสกีแล้วนะก็มีข่าวนะครับ อ่ะก็มันมีภาพหลุดมาอย่างเงี้ยเห็นไหมโอ้โหลามินยามาลปีกดาวโรจน์ของบาซ่าครับปฏิเสธว่ากำลังคบหากับสาววัยสามสิบปีระหว่างพักร้อนในช่วงที่ผ่านมานะครับ ดาวเตะวัยสิบเจ็ดปีอย่างยามาลกำลังพักร้อนในช่วงปิดซีซั่นหลังเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติสเปนกระทิงดุในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกไฟนอลเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ยามาลถูกพบว่ากำลังท่องเที่ยวที่อิตาลีอยู่กับฟาติบาเกสครับอินฟลูสาววัยสามสิบปีทำให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากเลย อย่างไรก็ตามครับแข้งไข่นุ้ยอย่างยามาลปฏิเสธว่าทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกันไม่เป็นความจริงโดยแจ้งกับคาบี้เดฮอยอสนะครับก็คือนักข่าวก็สิบชื่อดัง เดฮอยอสนะครับผมก็อ้างว่าเขาสามารถติดต่อกับยามาลได้และเจ้าตัวได้ปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าเขากับเธอเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันโดยบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นักข่าวคนนี้ก็บอกว่าลามินยามาลไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียวนะครับแต่ไปกับเพื่อนร่วมทีมบาซ่าคนอื่นด้วย เรื่องดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในแดนกระทิงดุสเปนทำให้ฝ่ายหญิงนะครับได้ออกมาย้ำว่าเธอเนี่ยไม่ได้ออกเดทกับยามาลแต่อย่างใดนะครับ สำหรับสาววัยสามสิบปีรายนี้นะครับ เธอเนี่ยมีผู้ติดตามผ่าน YouTube แล้วก็ Instagram มากกว่าหนึ่งล้านคนนะครับคนนี้นะ มีคนติดตามผ่าน YouTube แล้วก็ Instagram เนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านคนโดยเธอเริ่มต้นอาชีพเป็นพยาบาลขออภัยเป็นพนักงานต้อนรับสายการบินสายการบินหนึ่งนะก่อนหันมาโฟกัสเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังบนสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับฟิตเนสแล้วก็สุขภาพนะครับ ก็ยืนยันว่าไม่ได้คบหาเปิดใจกับลามินยามาลแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแข้งไข่นุ้ยนะครับไปพักร้อน แบรนาโดซิวา confirm นะครับจะอยู่แมนซิตี้ต่อสอรับบทกัปตันทีมนะครับ แบรนาโดซิวาครับกองกลางโปรตุเกสของแมนซิตี้ครับยืนยันว่าจะอยู่กับซิตี้ต่อไปท่ามกลางข่าวว่าจะรับตำแหน่งกัปตันทีมที่ว่างลงด้วย ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสอย่างแบรนาโดนะครับกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายและสัญญาของเขาและมีข่าวว่าอาจจะย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์หลังอยู่กับแมนซิตี้มานานกว่าแปดปี อัลฮิลาลครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจมิดฟิลด์วัยสามสิบปีอย่างแบรนาโดแต่เขายืนยันว่าจะอยู่กับแมนซิตี้ต่อไป นอกจากนั้นครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายืนยันด้วยว่า แบรนาโดซิวาจะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้นำหรือกัปตันทีมสำหรับลุยศึกฤดูกาลหน้า แบรนาโดซิวาก็กล่าวบอกว่า แน่นอนว่าฤดูกาลนี้ผมจะอยู่กับแมนซิตี้ผมจะอยู่ต่อนะในอดีตนั้นผมมีออปชั่นต่างๆและในปีนี้ซึ่งเหมือนกับปีก่อนคือปีนี้มีออปชั่นสำหรับผมคืออยู่กับแมนซิตี้ต่อไปผมรู้ดีว่าผมจะทำอะไรเมื่อถูกถามว่าจะเป็นปีสุดท้ายของผมกับสโมสรหรือเปล่าแต่นี่ไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องนั้นผมโฟกัสกับฤดูกาลและการทำผลงานให้ดีกับแมนซิตี้เมื่อถึงเวลาผมจะพูดเรื่องนี้เองนะครับเขาก็มีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว สำหรับแบรนนาโดนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับก็บอกว่าอยู่ก็คืออยู่นะและสอรับบทเป็นกัปตันทีม นับจากคิวเดบรอยอำลาไปนะครับก็อาจจะเป็นกัปตันทีมให้กับแมนซิตี้ในฤดูกาลใหม่เพื่อสู้ศึกนะครับ รอดูครับก็ถือว่าเป็นแข้งเก่าประสบการณ์ฝีมือดีคนนะนะอยู่กับแมนซิตี้ก็ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมา อยู่กับเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามารู้ใจอยู่แล้วครับมองตารู้ใจ ทำงานแบบนี้ครับไม่ต้องกลัว มองตารู้ใจแน่นอนสำหรับแบรนาโดซิวากับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ อ่าก็ถือว่าสถานการณ์ถือว่าน่าสนใจอยู่แล้วนะครับผม รอติดตามนะพี่น้อง เนย์ม่าร์ครับยอมรับว่าปัดข้อเสนออินเอ่อของฟลูมิเนเซ่ชวนไปเล่นสโมสรโลกนะครับ ล่าสุดเนย์ม่าร์ดาซิวาจูเนียร์กองหน้าของซันโตสเปิดเผยว่าเขาปฏิเสธไปเล่นฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหลังได้รับข้อเสนอจากฟลูมิเนเซ่ ดาวยิงแซม่าอย่างเนย์ม่าร์เนี่ยย้ายมาอยู่กับสโมสรในวัยเด็กเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโดยสัญญาของเขาจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ฟลูมิเนเซ่อยากได้เขาไปช่วยลงสนามในทัวร์นาเมนต์ที่สหรัฐแต่สุดท้ายเนย์ม่าร์ทำสัญญาไม่เกิดขึ้นนะครับ เนย์ม่าร์เนี่ยก็กล่าวนะครับบอกว่าผมเนี่ยเกือบย้ายไปฟลูมิเนเซ่นะเพื่อไปเล่นฟีฟ่าคลับครับมันเป็นโอกาสที่จริงจังเลยผมตัดสินใจไม่เดินหน้าต่อและอยู่กับซันโตสเพื่อฟื้นฟูร่างกายเพราะผมยังไม่ฟิตเต็มร้อย ผมอยากให้ตัวเองมีสภาพร่างกายที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยเร็วที่สุดนะแล้วจะกลับมาโลดแล่นให้เต็มสนามนะครับ อันนี้คือการเปิดใจแบบสั้นๆนะครับของลูกพี่เนย์ม่าร์ก็ยอมรับว่าได้ข้อเสนอที่ดีเลยแหละจากฟลูมิเนเซ่นะครับยื่นมาให้เพื่อเอาไปเล่นนะครับในฟุตบอลศึกชิงแชมป์สโมสรโลกแต่สุดท้ายเนย์ม่าร์เลือกปฏิเสธโอกาสขออยู่กับซันโตสต่อเพื่อฟื้นฟูร่างกายตอนนี้ยังไม่เต็มร้อยจริงๆโอ้โหเจ็บออดๆแอดแอดอะเนย์ม่าร์นะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็จะช่วยให้ร่างกายกลับมาดีวันดีคืนแล้วกันนะครับกลับมาแข็งแกร่งให้ได้ก่อนตอนนี้นะก็รอดูครับสำหรับสถานการณ์ของลูกพี่เนย์ม่าร์ว่าจะเป็นยังไงต่อไป